เอาละวันนี้อยู่ในคลาสนะครับ พฤติกรรมผู้บริโภค ให้ดูอันอื่นบ้างบอกเลยคุ้มมากนักศึกษาจัดเตรียมงานเล่นใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูวันนี้เขามีเสวนากัน มีผู้เชี่ยวชาญอีกสี่ท่าน โครงการนี้ใช้ผู้เชี่ยวชาญเยอะมากนะ บอกเลยเยอะมากทุกวิชา ต้องเรียนอ่ะคุ้มมากบอกเลย มาดูงานเสวนาของนักศึกษาป.โทนะครับพอนอกจากได้วิทยากรตัวเป้งมาแล้วนักศึกษายังต้องเอาธุรกิจจริงของตัวเองที่เขาทำกันอยู่จากคลาสจริงๆนะมาวิเคราะห์พฤติกรรมโชว์วิทยากรด้วย
เตรียมตัวกี่โมงเตรียมตัวกี่โมงเตรียมตัวมากี่วันครับ
เตรียมตัวมาห้าวันค่ะ
ห้าวันแต่งตัวล่ะลูกแต่งตัวเตรียม
หนึ่งสัป
แต่ง
การแต่งตัวแต่งหน้ามา
แต่งตัวไปครึ่งวัน
ประมาณครึ่งวัน
แต่งตัวแต่งตัวไม่เกินห้านาทีค่ะ แต่ว่าหาชุดประมาณสองวันค่ะ
หาชุดประมาณสองวันเต็มค่ะอาจารย์
เพื่อความปังค่ะ
โอเค
เพราะว่า major เราต้องจึ้งค่ะ จึ้งค่ะ จึ้งค่ะ จึ้ง
ออกสื่อเยอะสุดแล้วเนี้ยสวยสุดแล้วรุ่นเนี้ย
เพราะว่าเราเรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงอะค่ะ
โอ้ย
<laughs> ต้องเป๊ะค่ะ
ต้องเป๊ะนะโอเค
พิธีการสักนิดนะครับเปิดด้วยท่านรองประธานโครงการนะครับอาจารย์ประภัยทิพย์อาจารย์ประจำหลักสูตรการตลาดที่เป็นหัวหอกเลยนะครับอาจารย์นิเวศธรรมะนะครับสี่ mentor ตัวตึงของเราดรสุรเชษฐ์ครับจากสมาคมส่งเสริมนวัตกรรมไทยไซเบอร์ครับคุณดวงพรครับ Commercial and Marketing Director สัตว์เวคูจำกัดนะครับและอาจารย์พิมพ์ณภัทรนะครับอาจารย์เป็นที่ปรึกษาองค์กรต่างๆมากมายคุณภูริพงศ์ครับผอฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ผู้มามากี่ประเทศไทยครับคุณปิยนาถครับรองผอฝ่ายการตลาดปูนซีเมนต์เอเชียครับพร้อมแล้วก่อนจะฟังปาฐกถาของท่านนะครับนักศึกษาของเราจากโครงการการตลาดเกิดธุรกิจจริงมากมายนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างมีทั้งธุรกิจที่เป็นพวกน้ำหอมต่างๆธุรกิจธุรกิจผับ and restaurant และธุรกิจอื่นๆมากมายครับเพื่อนำเสนอพฤติกรรมผู้บริโภคครับหลังฟังประสบการณ์ดีๆและแนวคิดจากวิทยากรแล้วแล้วก็เราต้องถ่ายรูปหมู่กันนิดนึงครับลองมาฟังความรู้สึกนักศึกษาเราในวันนี้ครับ
เอ่อชื่อกิ่งการจิรกิติ เอกวิชาการตลาดค่ะ
ชอบคำแนะนำของ mentor ท่านไหนในวันนี้ที่สุดเพราะอะไรครับ
จำชื่อมันไม่ได้เอออ่ะ
เดินไปดูเดินไปดู
<laughs> คือเป็นคนแนะนำเองก็จริงๆแล้วถ้าชอบเหรอคะจริงๆชอบหลากหลายค่ะแตกต่างกันแต่ว่าเออแต่ละ mentor เขาจะมีแนวคิดให้ที่แตกต่างกันอย่างทางดรสุรเชษฐ์อะค่ะ เขาก็จะมีความ แนวคิดที่ค่อนข้างละเอียด
เรื่องวันนี้แหละเรื่องวันนี้แหละที่เราได้
อุ๊ย
พร้อม
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อสกุลตลาทองพิชิตกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่ออุ้มค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทเพนตากอนอิเล็กทริกผลิตพวกตู้ไฟฟ้าค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เป็นผู้จัดการ
ชอบคำแนะนำครับของ mentor ท่านไหนที่สุดในวันนี้ครับเพราะอะไร
อื ม จำชื่อไม่ได้
เพื่อนเอาโพยชื่อมาให้เนี่ยจำชื่อ mentor ไม่ได้เขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้เอง
ดรสุรเชษฐ์ค่ะ
เพราะ
ชอบเพราะว่าให้คำแนะนำดี
ถ้าสนใจการตลาดแบบจริงจังแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาเรียนนะครับ